อันนี้ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติของเราเองของบ้านเราของสวนเรา ร่องนี้เป็นร่องที่5นะคะทุกคนร่องนี้มีมันด้วยนะ มี2มันอะ มีมัน2มันแล้วก็อันนี้มันอะไรนะว่ามันแก้วเหรอ
มีมันสองชนิด มีมันไข่กับ
มัน อ๋อมันไข
มัน 5 นาที
่ มันไข่กับมัน5นาทีแล้วก็ตอนนี้ก็คือ กามตีกันแล้วค่ะ นี่ บรรยากาศโดยรอบๆในสวนของเราก็คือเหมือนกับว่าจะมีทุกอย่างจริงๆเลยนะคะทุกคนเห็ดโคนออกอีกแล้ว โชคดีอะไรเบอร์นี้ จวดจัดนี่ไงที่เห็ดโคนออก เห็นไหม บรรยากาศ ธรรมชาติ อันนี้ก็คือต้นตะบอง ต้นอะไรนะอ้วน
ต้นแก้วมังกร
แก้วมังกรนะคะที่เรามาเสียบไว้นี่ไงเสียบลงดินไปเฉยๆเลย การ เพาะปลูกของเราก็คือไม่ได้มีอะไรมากมายไก่กอง เราไปเอากิ่งมันมาเสียบลงดินแล้วมันก็แตกหน่อแตกยอดออกมาแล้วนี่นู่นมะเขือของเรา เห็นไหมคะมะเขืออ่อนแอเราก็เยอะมากเหมือนกันนี่ ยาวไปนู่นก็เป็นมะเขืออ่อนแอทั้งหมดเลยนะคะ แตกยอดแล้ว อันนี้ก็กล้วยกล้วยอีกแล้วกล้วยก็ลามอีกแล้วค่ะทุกคนนี่กล้วย อันนั้นก็กล้วยและนู่นก็กล้วยและนู่นก็กล้วย และนู่นก็กล้วยอีกนะคะทุกคนกล้วย นู่นก็กล้วยค่ะนู่นก็กล้วย และนู่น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 ก็กล้วยนะคะทุกคน นี่พามาดู พริกอีกแล้วนะคะทุกคนโอ้โห ต้นแค่นี้ นี่ พริกก็กำลังได้ผลผลิตเลยค่ะ ดูสิ แววแววแวว ลูกดกมากเลยนะคะทุกคน นี่เห็นไหมคะ ลูกดกมาก แถบนี้ก็จะเป็นอันนี้ อยู่ที่ร่องแรกนะคะร่องหนึ่งร่องใกล้ๆบ้านเรา แล้วก็จะเป็นส้มมั้ง อันนี้ต้นอะไรวะ เนี่ย ฝากทุกคนช่วยดูหน่อยนะคะถ้ารู้จักก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะพอดีก็ลืมเหมือนกัน <laughs> ลืมว่าปลูกอะไรไปบ้างเราก็ลืม ก็นี่แถบนู้นก็จะเป็นพริก เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดู นี่แล้วก็มีตะไคร้ด้วยนะ ไปดูกัน ฝนตกมาแล้วก็ นี่ผักก็จะงาม นี่พริกนะคะทุกคน นี่ก็เริ่มออกดอกออกลูกแล้วนะ นี่ ไหม แล้วก็มีมะละกอด้วยค่ะ มะละกอมี 2-3 ต้นนะคะ นี่พริก นะคะ สวยเชียว ฝนตกลงมาใส่แล้วมันก็จะ ชุ่มชื่นแบบนี้เลย อุ๊ย ดอกมะม่วงร่วงหมดเลยค่ะ ฝนตกมานะ หนักมาก ดอกมะม่วงของเรานั้น เกลี้ยงเลย กะเพรายวนค่ะทุกคน กะเพรายวน สวยมาก สวยจริงๆ อากาศก็ดีเวอร์ค่ะ จะให้ทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่มะพร้าวน้ำหอมของเรา แล้วก็ยังมีต้นบักนัดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือร่องที่1นะคะ พืชผักสวนครัว ทุกอย่างเลยค่ะ พืชผักสวนครัวทุกอย่างเลยนะคะ แต่อาจจะถ่ายไม่หมดเนาะ บางทีก็ลืมว่าถ่ายไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ น้องปลา น้ำเปลี่ยนสีแล้ว ไม่รู้ว่าน้องปลาของเราจะเมาน้ำหรือเปล่านะเนี่ยนะ นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบของเรา อากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ธรรมชาติสุดๆ สดชื่นมากๆ และแล้วตอนนี้ในตอนเช้านะคะ ในช่วงนี้ก็จะมี ฝนกำลังลงเม็ดอีกแล้วค่ะทุกคน ชอบนะคะ เวลาฝนตกแบบนี้ตอนเช้าๆอะ บรรยากาศตอนเช้า ดีมาก ไง ไหน เราจะพาทุกคนมาดูน้องหอยด้วยนะคะ นี่น้องหอยของเรา มีทั้งน้องหอยขม น้องหอยโข่ง น้องหอยเชอรี่ก็น่าจะยังอยู่นะคะทุกคน นี่น้องหอยของเรา นี่ มีโตแล้วบ้าง มีโตไปบ้างแล้วนะ อึ๊บ ไง เห็นน้องหอยไหมคะ เยอะมาก แล้วก็ไอ้ลูกตัวดำๆเนี่ย ลูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เยอะมาก ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ บรรยากาศฝนตกแล้ว ดอกบัวก็จมไปซะแล้ว นี่ อันนี้ ใบต้นอะไรนะบอล
ถั่วพู
ต้นถั่วพู ได้กินลูกแล้วนะคะทุกคนดูสิ
ลูกอย่างสวยเลยเก็บได้แล้วเนี่ย
โอ้ย เดินดีๆระวังเหยียบใบผักมีหนามสาระแหน่โอ้ยไม่ใช่ นี่ทุกคน ลูกสวยแล้วค่ะ นี่ก็มี เห็นไหมคะ
ผักชีต่างชาติ
ว้าว ว้าว ตรงนู้นก็มีลูกเบ้อเร่อเลยนู่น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 โอ้ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคนเห็นไหม
ผักชีต่างชาติ
นี่ลูกเบ้อเร่อเลย โอ้ลูกใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
เก็บไปกินเนี่ย กินที่มึงอะ
แตก เนี่ยมันแอบอยู่เนี่ย
อะไรอะ
มะละ
ก็เก็บมาดิ
ลูกโตมากเลย นี่ก็
เก็บได้แล้วเนี่ย
นี่ เขาถ่ายใกล้เกินไปแล้ว ลูกมันเยอะนะคะแต่ลูกมันแอบอยู่นั่นไงข้างในอะ อะไรเล็ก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 อยู่ มะระแถบนี้ก็คือดกเวอร์
เมื่อกี้เนี่ย
ดงของ มะระนะคะทุกคนนี้ลูกดกมากๆแต่ว่าลูกยังไม่ นี่
มันไม่ใหญ่เท่าไหร่
ลูกยังไม่ ใหญ่เท่าไหร่แต่มันดกมากๆแล้วมันก็แอบเราอยู่ด้วย
ว่าเก็บอีกต้นโน้นมาลูกจิ๊ดหนึ่งอย่างเล็กมันมีสองอย่างเล็กกับใหญ่
นี่ ลูกเยอะมากเลยจ้า
แล้วลูกยาวอ่ะ
นี่ เป็นดงเลยจ้าทุกคน
ยาวมันไม่ใช่มะระขี้นกหรอก
อย่างนี้เก็บได้เลยนะป่ะ
นี่ยังอันนั้นน่ะโหมันยังไม่หมดขาวเลย
ไหนยกดูที
เนี่ย
ย่าเก็บไปเถอะ
นี่มันยังเล็กอยู่
นั่นนะเก็บไปเถอะที่ไอ้บอลหยิบมาเก็บไปได้แล้ว เอาไว้เดี๋ยวก็แดงแจ๋แจ๋
นี่อันนี้แก่แล้ว
โห
นี่
ดูไหมเนี่ย มันกระจุกอะไรสามลูกเลยเนี่ย
ดกมาก
เยอะ เองต้องนั่งดูถึงจะเจอไม่นั่งไม่เจอย่า
นี่ ตรงนี้ก็มี อันนี้มันแก่แล้วเนี่ยถ้าเป็นลูกน้อยอะแต่มันแก่แล้ว
นี่เหลืองเละแล้วเนี่ย
แล้วก็ทิ้งไว้งั้นแหละเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
เนี่ยดูดิ
ดกมากเลยค่ะทุกคน ลูกมันแอบลูกมันแอบเพราะว่าเราไม่ได้สร้างบ้านให้มันอยู่นะคะเราปล่อยให้มันเป็นแบบนี้มันก็เลยแอบอยู่
ไม่ได้ทำค้างมันขึ้นธรรมชาติ
ถ้าทำค้างอะเก็บง่าย
ฮ่าฮ่า
ลูกใหญ่กว่านี้อีก
นี่ค่ะทุกคนมะระที่เราไป เก็บมาเมื่อกี้นี้ได้เต็มตะกร้าพอดีเลยนี่ ลูกสวยด้วยนะคะแล้วก็ดกมากด้วย ฝนก็ตกดีมากด้วยมันก็จะทำให้พืชผักของเรา สดชื่นค่ะ